ก็เช่นเคยในช่วงข่าว ไอ ที นะครับ Xiaomi ยอดขายเพิ่มขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แซง Apple ขึ้นอันดับสาม Xiaomi ก้าวขึ้นสู่อันดับสามในตลาดสมาร์ทโฟนทั่วโลกในไตรมาสสามปี สองพันยี่สิบ โดย ไอ ดี ซี ระบุว่ามียอดขายเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Apple มียอดขายลดลง สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่คาดว่ายอดขายจะเพิ่มขึ้นในไตรมาสที่สี่หลังจากเปิดตัว iPhone สิบสอง เมื่อกลางเดือนตุลาคมนั่นเอง Xiaomi ก้าวขึ้นสู่อันดับสามในตลาดสมาร์ทโฟนทั่วโลก หลังสามบริษัทวิจัยตลาดอย่าง Canalys Counterpoint และ ไอ ดี ซี เผยผลสำรวจตลาดสมาร์ทโฟนไตรมาสสามปี สองพันยี่สิบ และมีการส่งมอบสมาร์ทโฟนทั่วโลกสูงถึง สามร้อยสี่สิบแปดจุดศูนย์ ล้านเครื่อง ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน แต่ยอดส่งมอบกลับเพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านี้ Canalys ยังระบุว่ายอดส่งมอบเครื่องสมาร์ทโฟนที่เพิ่มขึ้นสูงขึ้นส่งผลให้ Xiaomi ขยับตำแหน่งขึ้นแท่นเป็นอันดับสามในไตรมาสที่สามในปีนี้ เนื่องจาก Xiaomi มีการส่งมอบเครื่องสมาร์ทโฟนเพิ่มขึ้นถึง สิบสี่จุดห้า ล้านเครื่องไปยังตลาดในยุโรปมากขึ้นกว่าคู่แข่งตลาดนั่นเองนะครับ ขณะที่ Counterpoint เผยว่าการขยายตัวของตลาดสมาร์ทโฟนทั่วโลกในไตรมาสสามปีนี้แสดงให้เห็นถึงสัญญาณการฟื้นตัว ซึ่งมีแบรนด์อย่าง Xiaomi ได้ขยับขึ้นสู่อันดับสามในตลาดสมาร์ทโฟนทั่วโลก ที่มีอัตราการเติบโต เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน ที่มีส่วนแบ่งตลาดแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสนี้ ทั้งนี้ Xiaomi เองมียอดส่งมอบเครื่องสมาร์ทโฟนสูงสุดในประวัติการณ์ถึง สี่สิบหกจุดสอง ล้านเครื่องในไตรมาสสาม ปี สองพันยี่สิบ มีอัตราการส่งสินค้าเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวของปีก่อน และ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงไตรมาสเดียวกัน โดยปัจจัยการเติบโตดังกล่าวได้รับแรงหนุนจากชุดแคมเปญและโปรโมชั่นระหว่างการเฉลิมฉลองครบรอบปีของแบรนด์ในเดือนสิงหาคม เนื่องจาก Xiaomi ยังได้ขยายตลาดใหม่ๆสู่ละตินอเมริกา ยุโรป และตะวันออกกลางเป็นต้น ด้าน ไอ ดี ซี ระบุว่าในไตรมาสสามนี้ ตลาดโลกได้คลายความกังวลก่อนสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะครับของ สิบเก้า และ Xiaomi เองมียอดการส่งมอบเครื่องมากถึง สี่สิบหกจุดห้า ล้านเครื่อง คว้าอันดับสามทั่วโลก โดยส่วนแบ่ง สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งนะครับเป็นผลมาจากการเติบโตที่แข็งแกร่งในตลาดอินเดีย รวมถึงตลาดในประเทศจีน โดยมีสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นคือ Redmi เก้า Series นั่นเองนะครับ ขายดีทั้งในอินเดียและจีน นอกนี้ยังมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนอาทิ Redmi เค สามสิบ Ultra สมาร์ทโฟนระดับกลางและ Mi สิบ Ultra สมาร์ทโฟน High-End ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคในตลาดมากขึ้นนั่นเองนะครับ โดยข้อมูลของ ไอ ดี ซี ตลาดสมาร์ทโฟนไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบ มีดังนี้ Samsung ยอดขายเพิ่มขึ้น สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขายได้ แปดสิบจุดสี่ ล้านเครื่อง หัวเว่ยขายได้ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านเครื่อง ยอดขายลดลง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ Xiaomi ขายได้ สี่สิบหกจุดห้า ล้านเครื่อง ยอดขายเพิ่มขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ Apple ขายได้ สี่สิบหกจุดสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดหก ล้านเครื่อง ยอดขายลดลง สิบจุดหก เปอร์เซ็นต์ vivo สามจุดสามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านเครื่องนะครับที่ขายได้ ส่วนยอดขายเพิ่มขึ้นได้ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แปดจุดสี่ นะครับ มลโจนาธานคัง ผู้จัดการประจำ Xiaomi ประเทศไทยกล่าวว่า นับเป็นอีกก้าวสำคัญของ Xiaomi ที่ได้ก้าวขึ้นเป็นอันดับสามในตลาดสมาร์ทโฟนของโลก ตามผลการวิจัยของทั้งสามบริษัท ซึ่งเรายังคงยึดมั่นในหลักประการสามประการนะผมหลักการสามประการเพื่อปฏิบัติตามวิสัยทัศน์ ที่จะมอบเทคโนโลยีให้กับทุกคนบนโลกนี้ ประการแรกคือเราจะไม่หยุดที่จะสำรวจและสร้างสรรค์นวัตกรรมและนำเสนอเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดให้กับทุกคน ประการที่สองเราจะยังคงส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงได้ในราคาที่สมเหตุสมผลที่สุด และประการสุดท้ายเราจะพยายามสร้างผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด เราเชื่อมั่นว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นการแสวงหานวัตกรรมใหม่ๆและทางเทคโนโลยีใหม่ๆ จะเป็นที่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับความสามารถในการแข่งขันของ Xiaomi เสมอ การนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่น่าทึ่งในราคาที่เข้าถึงได้และเป็นจริง นะครับ จึงเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ได้เสมอในทุกวงจรของเศรษฐกิจ และการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดนั้นอยู่ใน วัฒนธรรมวิศวะของเรา หลักทั้งสามนี้รับประกันการเติบโตอย่างมีคุณภาพของ Xiaomi เป็นโอกาสของเราสำหรับทศวรรษหน้านะครับสำหรับนี้ในช่วงข่าวเก็บไอทีห้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ